สหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไม้ผลภูหลวงจำกัด สหกรณ์จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2540 ที่ตั้งสำนักงานเลขที่ 127 หมู่ 7 ตำบลหนองคัน อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย จัดตั้งขึ้นจากการรวมตัวกันของคณะบุคคลที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมาชิกดำเนินกิจการร่วมกัน และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สร้างความกินดีอยู่ดีให้แก่สมาชิก ยกระดับฐานะความเป็นอยู่ให้พึ่งพาตนเองได้ ในการประกอบอาชีพอย่างมั่นคงและถาวร ปัจจุบันสหกรณ์มีสมาชิกทั้งหมด 104 ราย คณะกรรมการดำเนินการ 9 คน สหกรณ์ดำเนินธุรกิจ 2 ด้าน ประกอบด้วยธุรกิจสินเชื่อ และด้านเงินรับฝาก โดยธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ได้รับการสนับสนุนเงินปลอดดอกเบี้ย จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุน เพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร สหกรณ์ซึ่งเป็นองค์กรของเกษตรกร นำเงินทุนที่ได้ไปจัดสรรให้สมาชิกกู้ยืม โดยไม่คิดดอกเบี้ย เพื่อไปพัฒนาแหล่งน้ำในไร่นาของตนเองอย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงการพึ่งพาน้ำจากระบบชลประทาน และจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว ส่งผลให้สมาชิกสามารถประกอบอาชีพเกษตรกรรมได้อย่างต่อเนื่องตลอดฤดูกาล และอาชีพเสริมต่างๆ เช่น เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงหนู เลี้ยงหมู ไม้ผลยืนต้น และพืชผักสวนครัวเป็นต้น สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างเพียงพอตลอดฤดูการผลิต เพื่อสร้างโอกาสในการเพิ่มรายได้จากอาชีพเกษตรกรรม มีความมั่นคง ทั้งจากอาชีพหลักและอาชีพเสริม จากการที่มีแหล่งน้ำในพื้นที่ทำกินของตนเอง
ครับ สวัสดีครับ ผมนายสนั่น สมนันท์นะครับ เป็นประธานสหกรณ์การเกษตรผู้ปลูกไม้ผลภูหลวงจำกัดนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับโครงการระบบน้ำในไร่นาระยะที่ 2 มาจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ ซึ่งมีสมาชิกทั้งหมดที่ได้ร่วมโครงการนี้ก็ 17 รายนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็ทำให้เกษตรกรที่ได้รับโครงการนี้นั้นมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และก็ทุกคนก็เป็นที่พอใจ ก็ขอขอบคุณทางกรมส่งเสริมเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อกนกพรเอี่ยมนูนค่ะ เป็นลูกสาวของประธานสหกรณ์ไม้พ่น ของคุณตาสนั่นสมนัสค่ะ ตอนนี้ก็ได้สนับสนุนให้ มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่ใช้ในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ ทีนี้ตอนนี้อยู่ระยะที่2ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มันสิมีน้ำใช้ตลอดปีค่ะ แล้วก็เรื่องการตลาดนี่ก็ในสวนนี่ก็ เก็บไปขายในชุมชนค่ะ แล้วก็เพิ่มอาหารให้ชุมชนนำค่ะ โดยบางที่การสินค้าหลายให้การ เฮ็ดลงเฟซลงไลน์ แล้วก็ให้เบอร์โทรทางเฟซไว้ค่ะ แล้วเพิ่นก็โทรมา แล้วก็ได้ไปส่งนำบ้านค่ะ ก็พออยู่พอกินค่ะ ดีแล้วค่ะ อันที่มาส่งเสริมเนี่ยค่ะให้มีรายได้ค่ะ ดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ